หลักคำสอนและพันธสัญญา ภาค สิบสาม การแต่งตั้งโจเซฟ สมิธและออลิเวอร์ คาวเดอรีสู่ฐานะปุโรหิตแห่งอาโรน ที่ริมฝั่งแม่น้ำซัสเควฮันนา ใกล้ฮาร์โมนี รัฐเพนซิลเวเนีย วันที่ สิบห้า พฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า การแต่งตั้งกระทำโดยมือของเทพผู้ประกาศตนว่าคือยอห์น ผู้เดียวกันกับที่เรียกกันในภาคพันธสัญญาใหม่ว่ายอห์นผู้ถวายบัพติศมา เทพอธิบายว่าท่านกระทำภายใต้การกำกับดูแลของเปโตร ยากอบ และยอห์น อัครสาวกสมัยโบราณ ผู้ถือกุญแจฐานะปุโรหิตระดับสูงกว่า ซึ่งเรียกว่าฐานะปุโรหิตแห่งเมลคิเซเดก มีสัญญาให้ไว้แก่โจเซฟและออลิเวอร์ว่า ในเวลาอันสมควร คนทั้งสองจะได้รับการประสาทฐานะปุโรหิตแห่งเมลคิเซเดก ดูภาค ยี่สิบเจ็ด ข้อ เจ็ด แปด และ สิบสอง นำเสนอกุญแจและอำนาจฐานะปุโรหิตแห่งอาโรน แก่ท่านเพื่อนผู้รับใช้ทั้งหลายของข้าพเจ้า ในพระนามของพระเมสสิยา ข้าพเจ้าประสาทฐานะปุโรหิตแห่งอาโรน ซึ่งถือกุญแจทั้งหลายแห่งการปฏิบัติของเหล่าเทพ และของพระกิตติคุณแห่งการกลับใจ และของบัพติศมา โดยลงไปในน้ำทั้งตัวเพื่อการปลดบาป และพระองค์จะไม่ทรงนำสิ่งนี้ออกไปจากแผ่นดินโลกอีกเลย จนกว่าบรรดาบุตรของเลวีจะถวายเครื่องถวายบูชาแด่พระเจ้าอีกครั้งในความชอบธรรม